วันนี้เห็นว่าจะพ่วงรถ JR เป็นวันสุดท้ายนะครับ หมดช่วงทดลองแล้วเดี๋ยวว่าจะ มีแผนที่จะทำอะไรต่อนะครับ ก็ขอให้มีพ่วงต่อไปนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะ ไปกับขบวนเดิมหรือจะไปขบวนอื่นต่อ พอดูผู้โดยสารเนี่ยแน่นมากเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ได้รับการตอบรับที่ดี
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Yala ค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราม สถานีราชบุรี สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ